งานอะไรเนี่ยห่วยมาก ทำงานอะไรวะเนี่ยห่วยแตกชิบหายเลยแค่นี้มึงยังแก้ไม่ได้อีกเหรอมึงไปทำใหม่เดี๋ยวนี้เลยนะถ้ามึงทำไม่ได้มึงลาออกไปเลย
เฮ้ย เครียดเว้ย ทำอะไรไม่เคยได้ดีเลย ไม่มีใครตอบเลยเบื่อว่ะ หาอะไรสนุกสนุกทำดีกว่า
เอาแล้ว อุ้ยพี่ เอ่อ ว่าสันแมนเครียดเรื่องงานโดนบอสด่ามา เฮ้ยพี่อย่าไปเอาคำพูดบอสมาฟังพี่เชื่อผม ปล่อยให้บอสเขาพูดคนเดียว ถึงจะเครียดยังไงนะพี่ พี่ก็มาอยู่กับผมมาคุยกับผมได้ ผมจะเป็นที่ปลอบโยนหัวใจให้พี่เอง
เฮ้ย ส่งของขวัญได้ด้วย
บอสเขาว่าอะไรพี่มั่งอ่ะแบบว่าเขาว่าไม่แรงใช่ไหม ถ้าเอาจริงถ้าบอสเขาว่าแรงไปแบบว่าว่าจนเกินกว่าเหตุ อุ้ย ขอบคุณครับ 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 อ๋อ พี่ Lady SO สวัสดีนะครับผม สู้ๆนะคะ เราเชื่อว่าทุกอย่างต้องผ่านไปได้ มีคนมากมายเป็นกำลังใจให้เสมอ ใช่ครับพี่ ค่อยๆคิด ค่อยๆทำ ทุกปัญหามีทางออกครับผม ถ้าพี่แบบว่าเครียดมาก ขาดที่ปรึกษา ขาดที่พักพิง วีบี้ก็เป็นทางออกให้พี่ได้เหมือนกัน ใช่
อย่างน้อยก็มี วี บี เป็นเพื่อนซีเวลาเหงา แอปนี้ก็โหลดฟรีด้วยนะ แถมมี user คอยให้กำลังใจตลอดเลยอะ ตีหนึ่งแล้วเหรอเนี่ย วี บี มี stream ตลอด ยี่สิบสี่ ชั่วโมงนี่นา <laughs> ดู live stream หน่อยดีกว่า
ขอโทษนะคะ ขอนั่งด้วยได้ไหมคะ
ได้ครับ
สวัสดีครับ สวัสดีครับ กินข้าวหรือยังคะ สวัสดีครับ สวัสดีเพื่อนๆสวัสดีครับ วันนี้เป็นไงบ้าง อุ๊ย
เออเธอชื่อเชอรี่หรือเปล่า
เธอคือ
เออเราชื่อว่าซ่านะ เราขอบคุณเธอมากๆนะที่คอยให้กำลังใจเราตลอดเลยอะ
นี่นี่เราอะมาวิดีโอคอลคุยกับ วี เจ กัน
เราทำแบบนั้นได้ด้วยเหรอ
ได้สิ เดี๋ยวเราทำให้ดู
우회전 taking a right to join a lane. 눈치 보면서 들어가 할 때 찾아. 나머진 바빠 계속 레인 바꾸는 사람들.
เพื่อนๆอย่าลืมกด subscribe แล้วก็กดกระดิ่ง ติ๊ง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 ที่ช่อง Super Idol Studios ด้วยนะคะ